สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวเพชรคนผู้ฮ้ายใหญ่พี่น้อง ช่วงนี้กะข่อยกะโชเฟอร์เขากะ โอ้ เว้าง่ายๆ ข่อยก็หัวตื่นมัน 3 โมง 4 โมงนี่พี่น้อง เพราะว่าอากาศ บ่แม่นอากาศแม่น เพราะว่าร่างกายมันอ่อนเพลีย มันก็ขอบคุณพี่น้องคอมเมนต์มาว่าบ่าวเพชรก็เก่งเนาะ ขับรถได้ ผู้เพิ่นสนับสนุน ผู้เพิ่นฮักแพงกัน เพิ่นก็ย่อง ผู้บ่มักก็ได้ ก็ด่าก็ป้อย ที่มึงยอมลงทุนขับรถพาน้องไป เพราะมึงอยากทำคลิปกับเขา มึงไหวดี น้องซื้ออะไรกินมึงก็ไปถ่าย เขาซื้ออะไรกินข้างทางมึงก็ไม่จ่าย มึงก็อาศัยว่ามึงเป็นรถ ว่าซั่น เอา ที่สิเว้าให้ข่อยจั่งซั้นก็แล้วแต่สิเว้านะ ข่อยบ่มีแนวสิเว้า ว่าจั่งซั้น มองข่อยก็แบบใดก็ได้แบบนั้นล่ะพี่น้อง ถ้ามองในแง่ดีก็เห็นความดีกัน ถ้ามองในแง่บ่ดีมันก็เห็นแนวบ่ดี คนทุกคนบ่มีผู้ใดดีเต็มร้อยหรอก ข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยดีเต็มร้อยเด้ ข่อยก็เป็นคนที่บ่ดีคนหนึ่ง แต่ความดีข่อยก็มี ให้พี่น้องมองเอาแต่สิ่งดีๆล่ะพี่น้อง ถ้ามองเอาแต่สิ่งบ่ดีมันก็เห็นแต่แนวบ่ดีเนาะ เอาเป็นว่าข่อยมีใจอยากให้น้องเขาได้ดี อยากสำบาย อยากให้เขามีงานมีการเฮ็ด ส่ำข่อยมีปัญญาเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าข่อยอยากให้ครอบครัวเฮาสบาย มีงานมีการเฮ็ดมั่นคงแค่นั้นล่ะ แต่ว่ามันบ่ได้ดังใจเฮา มันบ่สมหวัง เพราะว่าเฮาบ่แม่นเจ้าของร้านอาหาร เฮาบ่ได้แม่นนายจ้าง โทรกันแล้วไปหากัน มันบ่ได้ตรงทั้งเจ้านายกะ หนึ่งบุคลิก สองเฮาเป็นคนฝั่งพุ้น โน่นนี่นั่นมันประกอบกันหลายอย่าง พี่น้องต้องเข้าใจ เพราะว่าน้องนุ่งเขาก็ไม่ใช่คนไทย มันจะว่าเรามาสร้างคอนเทนต์ไปหางานแล้ว ถ้าจะหาจริงๆ ทำไมมันจะไม่ได้ ได้ แต่ว่ามันไม่ตรงใจกันกับเจ้านาย พี่น้องเข้าใจบ่ มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง พี่น้องบ่เข้าใจรายละเอียดนำหมู่ข่อย เบิ่งหมู่ข่อยแบบนี้ บ่แม่นว่าสิมาตัดสินว่าหมู่ข่อยขี้ตั๋วขี้หยัง เว้าไปมันบ่แม่นเด้ หลายสิ่งหลายอย่าง มีองค์ประกอบหลายอย่าง คุณสมบัติที่เจ้านายอยากได้น่ะ เฮาบ่มีให้เพิ่น แล้วเฮาอยากได้จากเจ้านาย เพิ่นบ่มีให้เฮา ตกลงกันบ่ได้ เฮาก็บ่ได้เอา เพิ่นก็บ่รับเฮา เฮาก็บ่อยากเฮ็ดงานนำเพิ่น มันมีหลายสิ่งองค์ประกอบ แต่ว่าเฮาเป็นคนสาธารณะ เฮาเฮ็ดคลิป ปกติก็มีคนลาวที่หางานเยอะแยะในเมืองไทยนี่ พม่า เขมร ที่เพิ่นหาได้บ่ได้ก็เยอะแยะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดโซเชียล แต่เฮาเป็นบุคคลสาธารณะ มีหยังเฮาก็ถ่ายด้วยความบริสุทธิ์ใจให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ถือว่าเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าเฮามีเจตนาดีต่อกัน อันเฮามีความรู้สึกดีๆกับ FC เฮาอยากถ่ายทอดให้เบิ่งชีวิตของเฮา ว่าเฮาเฮ็ดคลิปมาแล้วเนาะ
ลาไปอาบน้ำไหมลูก
เอาประเด็นสำคัญของคลิปนี้คือว่าจั่งซี้ อันนี้ขอบคุณหลายๆ เพิ่นว่าบ่าวเพชรเธอเป็นคนไทย ทำไมเธอจะต้องพาน้องนุ่งลำบาก เธอเช่าบ้านอยู่ก็เดือน 4-5-6 พัน เธอเอาค่าเช่าบ้านเธอไปหาตึกพาณิชย์หรือว่าเป็นร้านที่เขาเลิกขายไปแล้ว หรือเขาให้คนเช่า เธอก็ไปเช่า ถ้าเพิ่นบอกดีเด้อ อันนี้เพิ่นบ่ได้ด่าเด้อ ข่อยเว้าให้พี่น้องฟัง อันที่เพิ่นเว้าใส่น่ะ ข่อยก็เว้าไปแล้ว บัดนี้ข่อยสิเว้าเรื่องเพิ่นหวังดีเด้อ อันนี้เด้อพี่น้อง เธอเป็นคนไทย เธอก็ไปหาเช่าร้านที่สามารถขายของได้ สักเดือนประมาณ 4-5 พัน เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ขายปิ้งไก่ก็ได้ ขายลาบวัวก็ได้ ต่างว่าเราได้ทำคลิปทำคอนเทนต์ไปด้วย แม่นพี่น้อง แต่ว่าหนึ่ง การที่เฮาเว้าแบบนี้มา เฮาต้องมีต้นทุน เราต้องมีทำเลที่ตั้ง หรือไม่ว่าใครอยู่แถวมุกดาหาร ถ้าเกิดใครรู้จักทำเลที่ไหนไม่ค่อยแพงมาก เหมาะสามารถขายปิ้งไก่ส้มตำไก่ย่างได้ ก็บอกบ่าวเพชรมาได้เด้อพี่น้อง บ่าวเพชรสิยอมรับ ข่อยก็สิบ่มี ข่อยก็สิหายืมเอา เพื่อข่อยสิอยากเฮ็ดอยู่ ข่อยก็มีความคิดอยากเฮ็ดอยู่ ข่อยก็มีความคิดอยากเฮ็ดเปิดร้านขายตำบักหุ่งปิ้งไก่ แต่ว่าการเฮ็ดนี่ข่อยคันได้เคยมีความรู้อันนี้เต็มร้อย คันบอกตรงๆ ข่อยก็คันได้มีความรู้ว่า การจะค้าจะขายเราต้องทำอะไรก่อนครับ พี่น้องมีความรู้คอมเมนต์มาในคลิปนี้บอกได้ว่า เธอต้องไปแจ้งอันนั้น เธอต้องไปแจ้งอันนี้ว่าเธอเปิดร้านค้าขายนั้นขายนี่ ส่วนน้องนุ่งถ้าใครจะทำกับบ่าวเพชรก็ต้องมีใบอันนั้น มีใบอันนี้ ยังไงแนะนำมาเด้อพี่น้อง เราทำเราก็อยากทำถูกต้องตามกฎหมาย ก็รู้อยู่ว่าน้องนุ่งข่อยเป็นคนฝั่งพุ้นเนาะ อันนี้เหตุผลของบ่าวเพชรนะครับ แต่ว่าข่อยก็ขอบคุณที่เพิ่นแนะนำ แม่น ลงทุนก็ไม่มากหรอกบ่าวเพชร ตำบักหุ่งปิ้งไก่ไก่ย่าง น้องนุ่งเขาก็มีความรู้มีประสบการณ์อยู่แล้ว เพราะว่าพากันทำคลิปเกี่ยวกับการอยู่การกิน เลือดแปลงเป็ด ทำอะไรสาวอ้นใหญ่เขาก็ทำเป็น แม่นพี่น้อง แม่ครัวมนข่อยนี่แฮงเก่ง เอาเว้าตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นยอก เมนูแบบใดมาเมียข่อยเฮ็ดบ่เป็น คันมันได้เบิ่งผ่านตามันคราวเดียว มันมีพรสวรรค์ทางนี้น้องมนน่ะ เพราะฉะนั้นเขาว่ามาสร้างช่องยูทูบว่าแม่ครัวมนเด้อพี่น้องนะ เพราะว่าข่อยเล็งเห็นในความเก่งของลาว
แล้วทุกวันนี้ทำไมอะ
อันทุกวันนี้เพราะว่ามันมีดราม่า มันก็เลยเป็นบ้าไม่ทำเฉยๆ
มันขี้เกียจ
เออ ข่อยสิบอกว่าเด้อ คันข่อยตั้งช่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าข่อยเล็งเห็นความเก่งของเมียข่อย น้องมนน่ะ มันเป็นคนมีพรสวรรค์ ถ้ามันเห็นเชฟหรือเห็นกุ๊กเฮ็ดบ่เกินสามเทื่อหรือสองเทื่อ มันเฮ็ดเป็นหมด อาหารน่ะพี่น้อง มันบ่แม่นว่าโม้เด้อ อันนี้ข่อยอยู่นำ ข่อยบอกเลย น้องมนเนี่ยมันมีพรสวรรค์ในการทำอาหาร แต่ว่าก่อนที่ข่อย คันข่อยไปเปิดแล้ว ข่อยเปิดได้ ก็เป็นคนไทย ข่อยสามารถเปิดได้อยู่แล้ว แล้วข่อยสิเสียภาษีภาหยังแบบใด แล้วข่อยติดต่อ คันพี่น้องแนะนำว่าให้ความรู้ข่อยมานำ แต่ว่าเมีย คันข่อยอยากให้เมียข่อยขายได้นำ ข่อยต้องไปเฮ็ดใบโน่นนี่นั่นให้มัน แต่ว่าข่อยบ่ได้ยาก ถ้าข่อยเปิดน่ะ ลิลลี่มันก็เป็นคนไทย น้องขิงน่ะ เขามาซอยก็ได้ บักขิงน่ะ เขาบ่ได้ยาก บักข้อ หลานข่อยนี่ก็ว่าง ข้อยเอามาขายนำข้อยก็ได้ แต่ว่าหนึ่งข้อยยังหาทำเลบ่ได้ แล้วข้อยยังทันได้มีเงินทุน สมมุติว่าข้อยมีอยู่สัก 4-5 หมื่น สมมุติได้นี่ ค่าเช่าบ้านก็หมดแล้ว เข้าอยู่อย่างขี้ร้ายก็ต้องหมื่นกว่า เพราะว่าสมมุติว่าค่าเช่า 5,000 คุณก็ต้องจ่ายล่วงหน้าเข้าไป 2 เดือน หรือว่าเดือนหนึ่ง ถ้าตรงไหนดีเพิ่นก็เอาแค่เดือนเดียว ถ้าตรงไหนเพิ่นเอาความมั่นคงก็คือ 2 เดือน 2 เดือน เดือนละ 5,000 นี่ก็ 15,000 เฉพาะเข้าอยู่ก็ 15,000 แล้วพี่น้อง แล้วทำเลนี่เราจะขายของได้ไหมอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าพี่น้องไปเห็นอยู่ไส ข้อยผ่านตาข้อยเห็นเด้อ บ่าวเพชรเด้อ เจ้าไปเบิ่งเด้อ เขาเจ้าขายไก่ย่าง แล้วเพิ่นเซาเฮ็ดแล้วไปเซาต่อเด้อ แนะนำมาได้พี่น้อง ข้อยยอมรับ ถ้าน้องนุ่งข้อยมีแนวเฮ็ดดีขึ้น ข้อยอยากเฮ็ดให้เขาพี่น้องเอ้ย บ่มีข้อยก็ได้หากู้หายืมมาเฮ็ด แต่ว่าการพี่น้องแนะนำได้นี่ แต่ว่าก่อนมันสิเป็นจริงได้นี่ มันใช้เงิน แล้วก็ใช้ทุกสิ่งอย่างหมด ก่อนเฮาสิเริ่มต้นได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรยังบ่ได้มีปัญหา แต่ว่าตอนนี้คือว่าข้อยก็อยากเฮ็ดอยู่ ข้อยก็อยากให้พี่น้องแนะนำข้อยเข้ามาว่า อันดับแรกเลยว่า ภายในมุกดาหารนะพี่น้องนะ คันอยู่จังหวัดอื่นข้อยคันได้ไป เพราะว่าลูกข้อยเรียนอยู่นี่ ถ้าในอำเภอแถวอ้อมแอ้มมุกดาหารห่างไม่เกิน 30 โลนี่ไป ไม่เกินตัวเมือง 30 โล ให้พี่น้องแนะนำข้อยเข้ามาได้เลย คันพี่น้องเห็น หรือว่าส่งมาทางเมสเซนเจอร์ในเฟซก็ได้ เฟซสาวลาวเว้าอีสาน พี่น้องพิมพ์เขาบอกได้เลยว่า ข้อยเห็นตึกอันนี้เพิ่นให้เช่าเดือน 4,000 5,000 ข้อยเห็นร้านตัวนี้เพิ่นเซาขายลาบขายก้อยแล้ว ผู้เจ้าไปเช่าต่อก็ได้ บอกบ่าวเพชรได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มีเงินข้อยก็สิหายืมเงินไปเฮ็ด แล้วให้ความรู้ข้อยนำเด้อว่า การที่เปิดร้านขายของเนี่ย ข้อยยอมรับข้อยบ่มีความรู้ทางนี้ ต้องทำยังไงบ้าง ก่อนสิเปิดร้านได้ ต้องเฮ็ดอีหยัง ต้องจ่ายแบบใด ต้องเฮ็ดอีหยัง ข้อยยอมรับคำแนะนำดีๆ จากพี่น้อง แล้วส่วนน้องนุ่งข้อยเนี่ย เขามีความรู้อยู่แล้วล่ะ เขาเคยมาเฮ็ดงานไทย แนะนำแบบใด ข้อยเฮ็ดแบบใด แบบใดกับเขา มันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอน เพราะว่าการที่บ่าวเพชรจะไปเปิดร้านขายอะไรสักอย่าง มันมีคนกลั่นแกล้ง ความหมายนะ เขาบ่มักขี้หน้าข้อย แล้วก็เมียข้อย คนที่มันบ่มัก มันก็สิต้องจองเวรจองกรรมข้อย กวนข้อยว่าซั่นซะ
มันมาจองต่อหน้ากูดู มาต่อหน้ากูดูที่โดน
นี่เหตุผลของข้อยเด้อพี่น้องเด้อ ที่เป็นหยังข้อยจั่งบ่มีการกระตือรือร้น คือพี่น้องว่าเป็นคนไทยซะเปล่า เช่าบ้านอยู่ก็แพง แทนที่มึงจะมีหัวไปหาเช่าที่มันขายของได้ เอาน้องนุ่งไปขายด้วย เว้าได้พี่น้อง เว้าได้
เออ ให้มันเอาเงินมา
เออ แต่ว่าอันดับแรกคือต้องมีเงิน สองมีทำเล
เพื่อมึงสิได้เป็นรูปเป็นร่างเบิดเงิน 2-3 แสนแหละ
แม่น แล้วก็กว่าข้อยจะได้ขายมันต้องทำอะไร แล้วน้องข้อยก็ต้องไปเฮ็ดอีหยังอีกบัดนี้
ต้องเอาเงินที่ไหนล่ะ
เออ พี่น้องต้องเข้าใจข้อยนำ
เอามาจากไหนอะ
แต่ว่าน้องนุ่ง
ของต้องซื้อหมดทุกอย่าง เริ่มต้นใหม่หมด
ทุกสิ่ง กว่าว่าสิ สมมุติว่าเฮาไปเช่าร้านแล้วนี่ จะมีอุปกรณ์หยังในการขายอีกเด้
อะไรลูก
แต่ว่าข้อยก็อยากเฮ็ดอยู่ ข้อยก็เบิ่งๆ ไว้ บ่แม่นว่าข้อยบ่อยากมีความพยายามอยากเฮ็ดดอก ใจข้อยก็อยากเฮ็ด แต่ว่ามันสิเป็นตอนนี้ เป็นตอนนี้ เป็นตอนนี้ มันก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่าอันดับแรกเลยบ่แม่นขอทานออนไลน์ อันดับแรกเขาบอกความจริงว่าข้อยอยากเฮ็ด แต่ว่ามันต้องใช้เงินพอสมควรนะพี่น้องนะ ถ้าเราไปเช่าอยู่ในป่าเดือนละ 500 เนี่ย ใครเขาจะไปซื้อ มันก็ต้องเช่าใกล้ในเมือง อย่าห่างเมืองมาก มีที่จอดรถหรือเปล่า มีที่จอดมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า มีที่นั่งดีร่มเงาหรือเปล่า มันต้องสำคัญ ตรงนั้นที่จะขายมีคนพลุกพล่าน มีคนชุมชนหรือเปล่า คนผ่านไปผ่านมาดีแค่ไหน อันนี้ข้อยพอมีความรู้อยู่ในการบริหารการจัดการ ข้อยเรียนมาพี่น้อง ข้อยมีความรู้อยู่ตรงนี้ แต่ข้อยบ่มีความรู้คือว่าข้อยต้องหาเงิน <laughs> แล้วก็เข้าใจ ให้ความรู้ข้อยมาได้นะพี่น้องนะ อันนี้บ่ได้เว้าตลกนะ ข้อยเว้าความจริง ข้อยก็มีอยากเฮ็ดคือกันล่ะ ถ้ามันตรงเป๊ะกันพี่น้องแนะนำมาดี ข้อยก็สิหายืมเงินมาเฮ็ดเด้อพี่น้อง เพื่อชีวิตข้อยก็อยากทำไปด้วย ทำคลิปไปด้วย แต่ว่าพี่น้องต้องเข้าใจว่าคนมันบ่มักข้อยกับน้องมนต์ มันก็ล้วนแต่สิหาแนวมากลั่นแกล้ง ถ้าเฮ็ดข้อยก็อยากเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายเนาะ พอข้อยเอาน้องข้อยไปขาย มันก็สิว่าไม่มีใบแรงงงแรงงาน ทำพาสปอร์ตมาขายได้ไง เอาหน่วยงานตรวจมัน ซึ่งข้อยรำคาญแบบนั้นเนาะพี่น้อง ข้อยก็อยากเฮ็ดให้มันถูกต้อง ถ้าน้องข้อยก็ดีใจนำเขานะ เขาถูกต้องหมดทุกสิ่งอย่าง เฮาผู้เป็นอ้ายก็สบายใจ แล้วบ่ต้องเว้าดอกเด้อว่าน้องนุ่งข้อยมาใกล้ชิดกันโน่นนี่นั่น พอไม่มีผัวก็วิ่งมาหาอ้ายเขย ข้อยกับนางอ้นน่ะ เฮาอยู่นำกันมาแต่น้อย จนว่าก่อนน้องมนต์อีก คันสิว่าฮู้จักน้องอ้นน่ะเด้อพี่น้องเด้อ มีความลึงกันเป็นน้องเป็นอ้ายมากกว่านั้น พวกเจ้าอย่าสิมองแบบนั้นเด้อพี่น้อง ผู้ข้อยเคยเฮ็ดงานอยู่ร่วมกัน จั่งใดอ้ายกับน้องเขาก็อยู่นำกันใกล้กัน ต่อให้เขามีผัวเขาก็อยู่นำกันใกล้กันกับผู้ข้อยคือเก่า มีผัวบ่มีผัวกับผู้ข้อยก็อยู่นำกันคือเก่า ตราบใดน้องมนต์บ่ทันได้ถิ่มข้อยเนาะ ตราบใดข้อยยังเป็นอ้ายเขยเขาอยู่ หมู่ข้อยก็พัวพันกันอยู่นี่ล่ะ ไปไสมาไสนำกันคือเก่า นอกจากน้องมนต์ลาวถิ่มข้อย เขาเป็นคนอื่นอีหลีจั่งสิใกล้ข้อยบ่ได้ แม่นบ่ล่ะ อันนี้เขาเป็นอ้ายเขย สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องอยู่นำกันคือเก่า <laughs> แม่นบ่ล่ะ คือจั่งจั่งซี้ล่ะ ก็นอนเฮียนนำกัน สิว่าจั่งใดอีกล่ะ กินข้าวนำกัน อยู่นำกัน ไปไสไปนำกัน เพราะว่าน้องเขาก็บ่มีที่พึ่ง เขาก็มีแต่อ้ายคนเดียวอยู่นี่ อยู่พุ้นก็มีแต่แม่หมอน สิพึ่งผู้ใดล่ะ ก็มีแต่แม่หมอน แม่น้อยพ่อหวันกับครอบครัวเขาเจ้า ก็มาหาอ้ายบัดนี้ เป็นหยังมาร้อนใจ เป็นหยังมาก็หาอ้าย ก็ที่พึ่งมันมีอยู่หม่องนี้หม่องเดียว เฮ็ดจั่งใด โอเค พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สิ่งที่บ่าวเพชรเว้ามาบ่แม่นเว้าร้ายผีบ้าเด้อ เว้าความจริงเด้อ คนเฮาสิเฮ็ดหยังมันก็ต้องถูกต้องตามกฎระเบียบ กฎเกณฑ์ กฎหมาย แล้วก็ที่สำคัญคือเงิน <laughs> โอเค พี่น้อง สวัสดีครับ